เซอร์ไพรส์
เป็นโรคจิตหรือเปล่ามาหอมแก้มคนอื่นกลางที่สาธารณะแบบนี้ฮะ
เอ่อขอโทษครับคือผมนึกว่าคุณเป็นดาวคือผมไม่ได้ตั้งใจครับคือเป็น
พอพอพอฉันไม่อยากฟังอะไรทั้งนั้นแหละ มือถือฉันอยู่ไหนเนี่ยน่าจะทำตกแถวนี้นะเมื่อกี้ก็อยู่ในกระเป๋าดีๆอยู่เลยอะ
เออคุณคะ เป็นอะไรหรือเปล่าคะ หาอะไรอยู่เหรอคะ
อ๋อ โทรศัพท์ของฉันนะคะฉันคิดว่าน่าจะทำตกไว้แถวนี้ไม่รู้ว่ามีใครเก็บไว้ได้หรือเปล่า
เอ้า หายได้ยังไงอะคะ แล้วโทรศัพท์รุ่นอะไรเหรอคะ
เป็น iPhone ค่ะสี silver titanium นะคะใส่เคสสีเทาด้วยนะคะคุณพอจะเห็นหรือเปล่าคะ
อ๋อเหรอคะ งั้นเดี๋ยวฉันช่วยหานะคะ เผื่อยังตกอยู่แถวนี้
อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
อยู่ไหนนะ
คุณพิมพ์ครับ หาของอยู่เหรอครับ
นี่ แกอีกแล้วเหรอไอ้โรคจิตนี่แกตามฉันมาใช่ไหม
เอ่อ เอ่อเปล่าครับคือ
นี่ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นแล้วไอ้ดอกไม้เนี่ยแกเก็บไว้ไปจีบคนอื่นนะนะ
เออคือว่าผู้ชายคนนี้เขาเป็นแฟนฉันเองค่ะ
อะไรนะคะ
คือว่าเขามาหาฉันนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้ตกใจ
อ๋อ ค่ะ
พี่ไทย เราไปกันดีกว่าค่ะ งั้นขอตัวก่อนนะคะ
มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะ แฟนงั้นเหรอ อย่าบอกนะว่า โทรศัพท์ฉัน ส่งคนนั้นเอาไปอ่ะ เฮ้ย
พี่ไทย เห็นหน้ามันเมื่อกี้ไหม ทำหน้าอึ้งสุดๆไปเลยอะ
<laughs> ตลกดีเนาะแต่ เราทำแบบนี้มันจะไม่เกินไปหน่อยเหรอ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะก็แค่ล้อเล่นขำๆอะ <laughs> เออ ขอดูโทรศัพท์มาหน่อยแล้วกันเนาะ โอ้ พี่ดูดิ กล้องโคตรสวยเลยอะอุ้ยยังดีอยู่เลยอะ
นี่ พวกแกสองคนใช่ไหมที่เอาโทรศัพท์ฉันไปอ่ะเอาโทรศัพท์ฉันคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะเฮ้ยเอาโทรศัพท์ฉันมา หยุดนะหยุดหยุดนะพวกแกเอาโทรศัพท์ฉันคืนมานะเฮ้ย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
คุณตำรวจมาพอดีเลยค่ะจับสองคนเลยเนี่ยค่ะสองคนนี้มันขโมยโทรศัพท์ฉันไปเขาคุณตำรวจ
พวกแกสองคนไม่รอดแน่รู้ไหมทำแบบเนี้ยมันเตะเข้าหัวโตด้วยฮะมานี่ มานี่
คุณตำรวจเดี๋ยวก่อนนะคุณตำรวจจับผิดคนหรือเปล่าคะคนที่ต้องจับคือสองคนนั้นไม่ใช่ฉันนะคะ
ไม่ใช่แกได้ยังไง นี่ ดูวอลเปเปอร์โทรศัพท์นี่สิ นี่คือรูปของเจ้าของโทรศัพท์ตัวจริง ไม่ใช่ของแก
เอ้ย คุณครับ คือว่าผมมาคนเดียวครับ แล้วผมก็ควรถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
อ๋อได้ค่ะ
นี่ครับตรงนี้เลยกันครับ
ตรงนี้นะคะ เอานะคะ หนึ่งสอง อ่าอีกรูปค่ะหนึ่งสอง อีกรูปนะคะหนึ่งสอง ฮัลโหลค่ะ อ๋อได้ค่ะได้
เฮ้ยคุณนั่นโทรศัพท์ผมคุณคุณคุณอุ๊ย คุณเอาโทรศัพท์ผมคืนมาคุณเฮ้ยคุณ
คุณคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เออคุณคุณครับว่ามันมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาขโมยโทรศัพท์ของผมไปครับคุณช่วยตามหน่อยได้ไหมครับ
ขึ้นขึ้นมาก่อนครับ คุณครับ รออยู่ตรงนี้นะครับ
ไปไม่ได้
ขอบคุณนะครับ
ไม่ใช่นะคะคุณตำรวจฉันไม่ได้ขโมยนะคะไอ้วอลเปเปอร์นั่นนะมันเป็นรูปพี่ชายฉันเองค่ะ
นี่คุณ หลักฐานชัดเจนขนาดนี้แล้วอะยังกล้าโกหกอีกเหรอนี่ ไป ไปโรงพักกับผมดีกว่ามานี่เลย
โอ๊ยคุณตำรวจหนูก็บอกว่าไม่ได้เอาไปไง
จะเข้าหัวโตแน่
พี่ไทย ฉันว่าเราเอาโทรศัพท์เครื่องนี้อะไปคืนให้เจ้าของเขาดีกว่านะ
จ้ะ
ไป